สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดี ยามสวยๆพี่น้องมื้อนี้กา คือเว้าไว้มื้อวานพี่น้อง พอบ่าวแพงก็ได้เข้ามาปูกระเบื้องแล้วมื้อนี้สิมาอัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งเนาะน้องแตงกำลังหามอิหยัง กำลังปูกระเบื้องพี่น้อง พอบ่าวแพงกำลังปูทางในอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็อ้ายก็ มาซอยสร้างพี่น้อง มันมาซอย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหนาวแห้ง
หนาวแฮง มันก็ได้มาปูพี่น้อง จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยอัมพรกับคุณแม่ละม้ายเนาะ แล้วก็ทางพ่อสุเนตร แล้วก็ทางไอพรเนาะ ที่ซอยเหลือเข้ามา ทางแม่ละม้ายกับเอื้อยอัมพรก็ซอยเหลือ กระเบื้อง กับประตูหน้าต่างกับปูนเนาะทางไอพรก็ ซอยเหลือเป็นสี สีแล้วก็เพิ่นก็ ซอยเหลือเข้ามาเพิ่มเติมอีกเนาะแล้วแต่น้องเพิ่นน่ะสิไปซื้อหยังบ่แพงก็ได้ทรายมาแล้ว หลัง ไปทรายถ้ามันเหลือบ่แพงก็สิตกแต่งคือเว้านั่นแหละพี่น้อง ตกแต่งตัวมันขาดมันเกินเนาะ กำลังปูพี่น้อง กำลังปู แล้วก็เริ่มลงมือ งามอยู่บ่พี่น้อง อืม ปู
เออบ่ได้ เอ้ย โอ้แกบ่ขึ้นนะบ่ อือ
เป็นหยังพอ
สูง
สูงโพดบ่ ปูกระเบื้องพี่น้อง อีกบ่นานพอมาปูกระเบื้องก็ประมาณสองมื้อหรือสามมื้อนี่แหละพี่น้องจั่งสิได้แล้วเนาะ ประตูนี่ปูกระเบื้องแล้วจั่งสิได้ใส่พี่น้องเพราะว่าต้องแทกระดับใส่กับกระเบื้องเนาะ สิได้วัดใส่แล้วก็ตัวใดมันก็สิได้ตัดออก มื้อนี้เริ่มลงมือปูพี่น้อง บ่าวแพงก็ดีใจหลายพี่น้องบ้านสิแล้วเนาะ และก็ดีใจที่มีคุณแม่ละม้ายแล้วก็ พี่อัมพร แล้วก็คุณพ่อสุเนตร และทางอ้ายพรช่วยเหลือเข้ามา บ่คิดบ่ฝันพี่น้องว่าสิ บ้านบ่าวแพงสิสำเร็จเนาะบ่าวแพงก็ บ่มีหยังตอบแทนทั้งคุณแม่แล้วก็อ้ายแล้วก็ทั้งคุณพ่อเนาะทั้งเอื้อยทั้ง นอกจากขอบบุญขอบคุณขอให้ทุกท่านเนาะอยู่ดีมีแรง ขอให้เจริญ รุ่งเรืองไปเรื่อยๆเด้อ เจริญรุ่งเรืองเนาะ ในการงานการเงินก็ขอให้ อยู่ดีมีสุขเนาะสุขภาพเข้มแข็งอย่าเจ็บอย่าจนเบิดสุผู้สุคน ทั้งคุณแม่ละม้ายทั้งเอื้อยอัมพรทั้งอ้ายพรทั้งคุณพ่อสุเนตร ก็เบิดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าช่วยเหลือบ่าวแพงเข้ามา นี่ก็ ดีใจแรงพี่น้อง สิสำเร็จแล้ว มื้อนี้ก็เริ่มปูกระเบื้องเดี๋ยวอีกบ่นานก็คือสิ บ่าวแพงก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เริ่มปู อืมแตงก็สิเก็บ เก็บสี ทาง พ่อกับอ้ายบ่าวแพงสร้างเพิ่นมาช่วยก็ ปูกระเบื้องทางน้องแตงก็เก็บสี สีนี่มันก็ สีนี่ก็เก็บยากแหน่เด้อพี่น้องค่อยไปเพราะว่ามันเป็นงานเก็บพี่น้องงานยากกว่างาน ใหญ่อีกงานเก็บมะละกอกแก๊กนี่ยากกว่างานใหญ่ๆอีกเนาะ ทางคุณแม่เพิ่นก็คงใจจดใจจ่อเนาะอยากเห็นปูกระเบื้อง <laughs> อยากเห็นบ้านบ่าวแพงปูกะโลเพิ่นนะ ใจจดใจจ่อรอเบิ่งคลิปมื้อนี้ก็เริ่มลงมือแล้วเด้อแม่จั่งใดก็ ขอขอบคุณขอบคุณแม่ละม้ายหลายๆช่วยเหลือเข้ามาดีอกดีใจเนาะแม่เพิ่นก็บ่ถิ้มบ่ปะลูกก็ ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปเด้อแม่ กับทางเอื้อยอัมพรเนาะ กับทางอ้ายพรแล้วก็ทางคุณพ่อสุเนตร สบายดีช่วงแลงๆเนาะบัดนี้ก็หลังจากตอนเช้าบ่าวแสงก็อัปเดตให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งช่วงแลงก็ใกล้สิแล้วห้องใหญ่แล้วพี่น้อง พอบ่าวแพงกับอ้ายกับช่างเพิ่นก็ปูจนค่ำใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเริ่มงามแล้ว
แป๊บ
ปวดปวด
ตักขึ้นมาแล้วเมียนล่างเลิกน่ะ ได้ใส่สีเอา
ไล่เสร็จเด้อบัดนี้เด้อไล่เสร็จให้มันเกลี้ยงมันสะอาดแล้วมันเสร็จบ่
เนาะหลังจาก
ไล่เสร็จให้มัน
ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องห้องหนึ่งเนาะค่อยเป็นค่อยไป
ล่อมปูนเสร็จให้แน่แจงตักปูนขึ้นมาเบิดแหละล่างกับบ้านแล้วขึ้นมาไล่
แล้วก็
ปูนขางปูนยังเด้อครับเด้อฟ้าเด้อ ปูนขางปูนขอบกระแพงมาเพิ่มเช็ดภาษาเพื่อผูกข้างในข้างประตูให้บอก
งามพี่น้องเอ้ยสีนี้สีเดียวกับปลาเม้าเนาะงามหลาย
ข้างประตู
สีเทาๆออกเหลื่อมๆ
ไปก่อนเพราะว่ามันลอยมาอยู่ เดียวมันขึ้นว่า
พี่น้องบ่าวแสงก็กำลังกอยปูน
สองแต่สาม
บ่าวแสงก็
เรียบร้อยพี่น้อง สวัสดี ใกล้สิเบิดปูนแล้ว
แต่ล่างกับบ้านละขวางไว้ตรงนี้มันยืดยืดอยู่แล้ว
อืม ไก่กัน ไก่สงสัยหิวข้าวแล้วพี่น้องเซลเซลมาถาผู้เจ้า
บ่เหมาะกับโต
พี่น้องไก่สิสมบูรณ์แล้วเนาะอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็คงสิได้อัปเดตขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องการปูกะโหลของบ่าวเพลงเนาะ รอใจอีกบ่นานเด้อ ทางน้อง น้องเก็บเพิ่นก็อยากให้แล้วไวๆเพิ่นว่าอ้ายว่าซั่นแล้วไวๆดีใจนำทางน้องเก็บเพิ่นก็ ถาเบิ่งห้องอ้ายอยู่ เดี๋ยวแล้วอ้ายสิรีวิวให้เบิ่งเด้อน้องเก็บ จั่งใดก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะ คุณแม่ละม้ายเอื้อยอัมพรเนาะผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือครอบครัวบ่าวแพง เอื้อยอัมพรช่วย เทิง ประตูหน้าต่างกับคุณแม่ละม้ายเนาะสองคนเพิ่น แล้วก็ช่วยเทิงกระเบื้องแม่ละม้ายก็ แล้วทางอ้ายพรเพิ่นก็ช่วยสี สีเรือนแล้วก็ล่าสุดเพิ่นก็ให้บ่าวแพงตัวใดขาดเกินตัวใดขาดเพิ่นก็ให้น้องเติมเติมใส่เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้บ่าวแพงมา บ่าวแพงก็ดีใจบ่าวแพงก็เติมเต็มทรายเนาะ มันก็ต้องใช้หลายอย่างแหน่อุปกรณ์ก็ ก็ดีใจเนาะมี ผู้หนึ่งช่วยบ่าวแพงแนวหนึ่งผู้ใหญ่ก็ผู้หนึ่งก็ช่วยแนวหนึ่งก็ดีใจทั้งคุณพ่อสุเนศทองคำ เพิ่นก็ช่วยค่าสร้างค่ากระเบื้องพี่น้องค่าสร้างค่าปูกระเบื้อง บ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะที่คอยให้กำลังใจและก็สนับสนุนครอบครัวบ่าวแพงเนาะขอให้ทุกท่านทุกคน อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อขอให้พบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ทางบ่าวแพงนี่ก็บ่มีหยังที่ตอบแทนพวกท่านเนาะ ทุกท่าน ที่ว่าช่วยเหลือมามีแต่สิ ตั้งหน้าตั้งตาทำ คลิปดีๆหรือว่าความดีช่วยเหลือสังคมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งแยงบ่ถิ้มบ่ปาทั้งแม่ละม้าย ทั้งอ้ายพรทั้งเอื้อยอัมพรเนาะ แล้วก็ทั้งคุณพ่อสุเนศ คุณแม่หลายคู่หลายคนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ มาคอมเมนต์มาคอยให้กำลังใจมาชมคลิปเนาะก็ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็ หลังจากไป อั่น ทำบุญเป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยฮักทาง ยู เอส เอ เนาะมา ตอนแลงก็ได้มาอัปเดตให้เบิ่งก็มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้เนาะ ก็ถือว่าไวเติบเนาะเกือบแล้วห้องใหญ่ห้องหนึ่ง ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านทั้งเอื้อยฮักนำ ยินดีเนาะที่จะเป็นสะพานบุญให้ บ่ว่าอยากทำบุญหรือว่าอยากช่วยเหลือ บ่าวแพงก็ยินดีเสมอเนาะทางบ่าวแสงก็กำลังล้างเพราะว่าตอนนี้ เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นเริ่มลับขอบฟ้าแล้ว บ่าวแสงก็ เป็นกรรมกรมื้อนี้บ่าวแสงอะ จั่งใดก็ บ่าวแพงก็ ดีใจแรงเนาะมาถึงจุดนี้ได้ก็ญ้อน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะคอยสนับสนุนและให้กำลังใจคอยช่วยเหลือมา คันซั้นบ่าวแพงก็คงสิ ฝันฝันบ่เป็นจริงเว้าง่ายง่ายเนาะพี่น้องกว่าสิหาเงินมาเฮ็ดเองได้มันบ่ธรรมดา แต่ก็มีผู้ใหญ่มาช่วยตุ้มบาทเดียวก็ โอ้ยสาธุเถาะดีใจแรงเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจหลาย มาฮอดนี้บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องบ่าวแพงก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะความคืบหน้าเชื่อว่าทั้งคุณแม่ทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยหลายๆเพิ่นก็คอยอยากรอชมคลิปเนาะเห็นความสำเร็จของบ้านบ่าวแพงมาโดยตลอด <laughs> เพิ่นก็บอกบ่าวแพงอัปเดตให้แหน่เนาะหลังจากบ่าวแพงก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นก็คงรอใจจดใจจ่อเนาะอยากเบิ่งความสำเร็จบ้านของบ่าวแพงนี่บ่าวแพงก็ <laughs> ดีใจมาถึงจุดนี้ได้ก็ดีใจเนาะพี่น้องก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอให้ทุกท่านเนาะจงมีความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค้าขายง่ายมือก็ให้คล่องให้แคล่วเบิดสุผู้สุคนทั้งแม่ละม้ายทั้งเอื้อยอัมพรแล้วก็ทั้งอ้ายพรเนาะแล้วก็ทั้งพ่อสุเนศทั้งเอื้อยฮักเนาะเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะคอยช่วยเหลือบ่าวแพงมาตลอดสบายดีเบิดสุผู้อยู่สุคนเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงบัดสบายดี